ยังไงซิแฟนลิเวอร์พูลแตกตื่น หลังเห็นภาพล่าสุดซาลาห์แห่คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เดลีเมสื่อดังเมืองผู้ดีเผยภาพล่าสุดของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ดาวยิงลิเวอร์พูลที่ถูกแชร์บนโลกโซเชียลก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่เปิดบ้านเฉือนชนะเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมือง 1-0 ในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ภาพดังกล่าวเป็นภาพที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์กำลังยิ้มแย้มด้วยความอารมณ์ดีในชุดซ้อมของลิเวอร์พูลอยู่ด้านหลังตากล้อง โดยที่บรรยากาศรอบๆตัวดาวเตะทีมชาติอียิปต์นั้น คล้ายกับว่ากำลังอยู่ในกองถ่าย ระหว่างการถ่ายทำงานชิ้นหนึ่ง หลังจากเห็นภาพนี้บรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าอาจเป็นการถ่ายทำคลิปประกาศว่าจะต่อสัญญากับหงส์แดงที่จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกสื่อจับตามองและยืดเยื้อมานาน โดยมีตัวอย่างคอมเมนต์ดังนี้นี่ควรจะเป็นการถ่ายวิดีโอเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของซาลาห์